ควานออส
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องฟูจิชาแนลนะคะ ฟูจิไปไหนมา
ไปน้ำชีครับ
ไปน้ำชีนะคะ วันนี้ฟูจิเป็นควานต้นอ้อนะคะ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ไม่คาดคิดก็ช้างนะคะ เป็นไปได้ทุกเมื่อนะคะ ฟูจิไปทำอะไรท่าไหน เป็นยังไง
ก็ ไปแล้วต้นอ้อเจอควายครับ
ตื่นตกใจควาย
ครับ แล้วพาวิ่งครับ
พาวิ่ง
แต่ว่าไม่ได้วิ่งทางโล่งครับ
แล้ว
มันเป็นพุ่มไม้ป่าเป็นป่าหมดเลยครับ แล้วพุ่งเข้าไปในป่าแล้วมันมีกิ่งไม้ลงมาใหญ่ประมาณนี้
อ๋อ
ดันอกไว้แล้วก็ตก
แล้วจีก็ล้ม ตกจากช้าง
ใช่ครับ
ก็ดีนะคะ ไม่เป็นไรมากนะคะ พระครูประกรรมปกปักรักษา ตอนนี้น้องจีก็ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเจ็บตรงไหนบ้างลูก เจ็บตรงไหนบ้างครับ
พ้นแต่แถวนี้ขึ้นมาถึงนี่ครับ
ก็ไม่มีแผลอะไรนะคะ ไม่มีแผลอะไร
รอยแถวนี้ครับ
แต่ก็จะมีช้ำในนิดหน่อยๆ
เดี๋ยวจะนวดยาหมองให้
เดี๋ยวคุณย่ากับคุณแม่นะคะ
ไปเอายาหมองก่อน
ก็จะนวดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวสักพักก็จะพา
ถ้าไม่หายเจ็บก็จะพาไปหาหมอ
ไปหาคุณหมอนะคะก็เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ
เอานมไปด้วยลูก
ก็ เราก็คิดว่าจะพาน้องช้างออกเดินนะคะ บังเอิญว่าเจอควายนะคะ ตกใจควาย คือช้างเป็นไปได้ทุกเมื่อนะคะ เป็นไปได้ทุกเมื่อนะคะ เหตุการณ์
ขับสลิงไปวะแม่
ไม่คาดฝันนี่เป็นไปได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ก็น้องก็ปลอดภัยดีนะคะ แต่ว่ามีเคล็ดขัดยอกนิดหน่อย
เจ็บตรงไหนยังไม่รู้เลยนี่
ถ้าไม่หายก็จะพาไปหา
เดี๋ยวก็ดูก่อนดูอาการก่อน
คุณหมอนะคะ ถ้าไม่หายเจ็บ ไม่หายปวดก็ต้องไปหาคุณหมอ ฉีดยาแก้เคล็ดแก้ช้ำในอะไรแบบนี้
ก็ EP 2นะครับ
แต่ตอน
จับได้แล้วนะครับแต่ว่า จะพาน้องต้นอ้อกลับบ้านนะครับ ก็มีควานช้างหลายท่านเลยนะครับที่มาช่วยครับวันนี้ ก็ บางท่านก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ ยังเหลือควานชาละวันนะครับยังเดินมาเป็นเพื่อนอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ควานชาละวันนะครับ โอ้ตอนนี้จะพากลับบ้านนะครับ ก็ขอบคุณควานช้างทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอบคุณไปทาง FC ด้วยนะครับที่ ติดต่อควานช้างมาให้ช่วยกันเยอะเลยนะครับวันนี้ ขอบคุณ FC ที่ประชาสัมพันธ์ ให้เรานะครับ ผ่านออส โอเคครับผม เราไปรออีกครั้งหน้านะครับ ครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังพาน้องต้นอ้อกลับบ้านนะครับ ก็ไม่ทราบว่า น้องทำไมตื่นแรงมากเลยนะครับตื่นจนแบบ ชนิดที่ว่า เราแกะรอยตามนี่ แบบไม่เหมือนกับรอยเดินนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆแบบวิ่งเลยนะครับ คล้ายๆแบบวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ FC เราแกะรอยตามนะครับ ก็ โอ้โห ก็เห็นควานจิก็ตกด้วยนะครับ น่าจะตื่นควายนะครับตื่นกระบือนะครับ ดู สุพรรษานะครับ สุพรรษานี่ไม่ยอมออกจากพี่ฟิล์มเลยนะครับสุพรรษา ควานออส
ครับ เป็นกำลังใจให้ควานไหมครับ
<laughs> โอเคครับไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวจะ ติดตามตลอด ถ้าเห็นตอนแรกนะ ไม่คิดว่าต้นอ้อจะเป็นอย่างนี้นะ โอเคครับผม ไปรออยู่ข้างหน้านะครับต่อครับอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วนะครับนี่ไปต่อครับ ครับ เดินมาแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ห่างจากบ้าน20หลัง ประมาณ2 กิโลครับ ก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็จะดู ร้อนนิดนึงแต่ก็ อาบน้ำมาแล้วนะครับ ก็วันนี้น้องต้นอ้อพา ควานช้างออกกำลังกายเป็นพิเศษนะครับวันนี้ เดินมาแล้วนะครับ ก็นำมาด้วย พี่สิริมงคลน้องต้นอ้อนี่ถ้าไม่มีพี่สิริมงคลไปเอาออกมานี่ก็ ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องมีอาการค่อนข้างที่จะตื่นมากเลยนะครับ ตื่นแบบชนิดที่ว่า คนอื่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ หนูสาก็เดินทั่วเลยนะครับหนูสานี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็ นี่พามาเข้าร่มก่อนนั่งนี่นี่ร่มอยู่นี่ เดินเดิน หนูสาหนูสา หนูสาเงาไหมเมื่อกี้หนูสา ร้องไหม ดูหนูสา พี่ฟิล์มขึ้นมอไซค์นี่หนูสานี่งอแงเลยงอแงรถเดินรถ ไม่ยอมไม่ยอมนะครับไม่ยอม ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มขึ้นมอไซค์นะครับ ก็เป็นช้างที่เดินเร็วเหมือนกันนะครับ ก็ควานเขาคุยกันว่า กว่าจะหาเจอนี่ นานเหมือนกันนะครับ เพราะผมก็ตามรอยเหมือนกันนะครับตามรอยประมาณ 3-4 คนนะครับตามรอยกว่าจะเจอ ไม่ธรรมดานะครับนี่ ต้องมีประสบการณ์นะครับถ้าไม่มีประสบการณ์นี่ตามรอยไม่เจอนะครับ ก็มีควาน เล็ก กับควานหมัง ก็ต้องมีประสบการณ์หน่อยถึงจะตามรอยเจอ
ป้ามือเอาที่ข้างก่อน ครับเจ้าคนเดียว
<laughs> หนูสาอะไรหนูสา ฮะ ฮะสงสัยอะไรกับควานออดนี่ ฮะควานออดไปแล้ว <laughs> เดินเดินเดิน หนูสานี่ ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ น้องต้นอ้อ พ่วงมากับพี่สิริมงคลแล้วนะคะ มากันแล้วนะคะนี่ พ่วงกันมาเลยมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ เป็นไงปาล์มร้อนไหมปาล์ม ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ อ๋อ นายแบบนี้เยอะ
ไว้จะไว้ไอ้นั่นชอบ มีมาได้พอ ที่มาจ่ายพอ เตาอยู่ไหมเตาลอยก็เป็น
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านนะคะด้วยความปลอดภัยแล้ว น้องต้นอ้อกับพี่มงคลนะคะ ก็แม่ควานได้ อาบน้ำนะคะ
จำมาเรียฮะ
ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวศรีทับไทยด้วยนะคะ
ให้ตัดต่อ
นะคะมาถึงบ้านนะคะ มาถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกความห่วงใย ทั้ง พี่สิริมงคล น้องต้นอ้อนะคะ แล้วก็น้องสุพรรษา ก็วันนี้ตื่นตกใจนิดนึงนะคะ ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะที่มอบให้เรานะคะ ก็ เป็นประสบการณ์นะคะ เป็นได้ทุกเมื่อนะคะอุบัติเหตุเป็นได้ทุกเมื่อนะคะ ก็คลิปนี้ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะควานปาล์ม